สวัสดีค่ะทุกคน นี่พามารีวิวโรงแรม Green World Triple Bed นะคะ ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ซุนยัตเซนนะคะ อยู่ในไทเปเนาะ ที่เนี่ยมันจะ ไม่ใกล้รถไฟฟ้านะ ต้องเดินสัก10นาทีได้เลยนะ แต่ว่าใกล้ รถเมล์มากได้หลายสายเลยนะคะ นี่ก็คือค่อนข้างใหญ่เลยคือลงรถเมล์มาเห็นป้ายชัดมากนะ ตึกจะเขียวๆหน่อย เข้ามานะคะ ก็จะเจอ reception นะ คุณลุงใจดีนะคะ ก็จะสอบถามแล้วก็จองผ่าน booking.com มานะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลให้พาสปอร์ต แล้วก็นี่จะพามาดูห้องนะคะ นี่เราจองแบบห้องสำหรับ 3 คนนะคะ แต่ว่าเขาจัดเป็นเตียงนอนได้ 4 คนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกันอ่ะ ตอนนี้เขาเพิ่งทำความสะอาดห้องเองห้องเลยเนี่ย เพิ่งจะ มีผ้าเต็มห้องไปหมดเลย เข้าไปดูห้องกันนะคะ นี่นะคะ ห้องค่อนข้างใหญ่เลย นี่มีที่กั้นระหว่างทางห้องน้ำด้วยกับทางห้องนอนอ่ะ ดูห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ เป็นชักโครกอัตโนมัตินะคะสำหรับใครที่กังวลเรื่องห้องน้ำไม่มีสายฉีดนะคะ นี่ที่นี่ก็เป็นอีกอย่างที่แนะนำนะคะ ห้องน้ำกว้างสะอาด ก็มีอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็ส่วนของที่เขาในห้องน้ำเนี่ย เขาจะช่วงนี้มันเป็นช่วงรณรงค์รักโลกร้อนนะคะ จะไม่มีพวก ยาสีฟัน แปรงสีฟันให้ต้องเตรียมมาเองนะ แล้วเข้าไปดูห้องกันนะคะ เตียงใหญ่มากนี่ก็คือมีเตียงสำหรับ 4 คนได้เลย แล้วก็คือใหญ่มากนะคะ มีปลั๊กก็คือ Universal เนาะเสียบได้เลย iPhone ชาร์จเสียบได้เลยนะคะ ก็มีทีวีให้ก็คือกว้างเปิดกระเป๋าใหญ่ได้ ก็คุ้มค่านะคะ จองมาในราคาคือละ 3,000 นะคะ อันนี้ห้องทานข้าวนะคะนี่รายอาหารไม่ได้เยอะ แต่ก็มีอาหาร ที่แบบอร่อยเลยนะ นี่ก็คือข้าวต้ม มีเครื่องเคียงให้ มีซุป มีขนมปัง นี่เป็นติ่มซำนะคะ นึ่งร้อนๆซาลาเปา ไส้ครีมอร่อยมากค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกไต้หวันนะ ไม่รู้เรียกว่าจะอร่อยมาก แล้วก็นี่เตี๋ยวหลงเปานะคะ อร่อยมากเลย นี่ก็เป็นลายอาหาร อันนี้เป็นลายอาหารของโรงแรม Greenword จงหัวแถวซีเหมือนติงนะคะ คือต่างจากโรงแรมแรกนิดนึงคือลายของอาหารเขาจะเยอะกว่านี่ดูสิ นี่ก็คือ ไข่เนี่ยอร่อยมากนะคะทุกคนแนะนำเลยไข่ต้มพะโล้หรือชาเนี่ยแหละ แล้วก็นี่เป็นผัดลูกชิ้นค่อนข้างมันหน่อย ก็คือใครชอบก็โอเคเลยเป็นหมูนะคะ อันนี้ติ่มซำนะคะ หลายอย่างอยู่ในตู้นะคะ ร้อนมาก ระมัดระวังกันนิดนึง อันนี้เป็นข้าวนะคะ เขาจะกินกับหมูพะโล้เนี่ยข้างๆเนี่ยอร่อยเลยกินทุกวันเลย ใช้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำเต้าหู้เนาะ ครบ นี่เป็นของหวานนะคะ นี่ แล้วก็นี่เป็นผักนะคะ น่าจะเอามากินกับข้าวต้มตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีเครื่องหลายอย่างมากเลยนะคะ อิ่มมากวันนี้ แล้วก็นี่เป็นขนมปังนะคะ มีแยมให้เลือกหลายอย่าง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน